สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนอเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้ครับเป็นข่าวมาจากฟากฝั่งของซีเรีย ก็ได้มีข่าวมาในช่วงวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา ว่ากองกำลังที่รับการสนับสนุนจากตุรกีก็คือกองกำลัง เอส เอ็น เอ ได้ทำการโจมตีกองกำลังชาวเคิร์ดหรือว่า เอส ดี เอฟ ในเขตชานเมืองของอินดิซาในชนบทตอนเหนือของเมืองลักกา โดยตามรายงานของสำนักข่าวฮาวากองกำลังชาวเคิร์ดนะครับได้ทำการปะทะทางภาคพื้นดินหลายครั้งกับกองกำลัง เอส เอ็น เอ ที่รับการสนับสนุนจากตุรกีในเขตของอินดิซาตามทางหลวง เอ็ม โฟร์ ที่เชื่อมโยงระหว่างเมืองลักกากับอันฮาซากาจากทางตะวันออกและก็ทางอเลปโปจากทางตะวันตกโดยจากการรายงานนะครับกองกำลัง เอส เอ็น เอ จำนวน เก้า คนถูกจัดการโดยกองกำลังชาวเคิร์ดจากการปะทะกันใกล้ๆกับเมืองอินดิซาขณะที่กองกำลัง เอส เอ็น เอ นะครับเข้าโจมตีกองกำลังชาวเคิร์ดตุรกีก็ได้ใช้ปืนใหญ่ในการยิงถล่มในเขตของกองกำลังชาวเคิร์ดบริเวณรอบๆนะครับของเมืองอินดิซาโดยในเขตนี้นะครับก็มีฐานที่มั่นของกองทัพรัสเซีย แล้วก็รวมถึงกองกำลังของซีเรีย ซึ่งประจำการอยู่ในเขตนี้ด้วย แต่ทั้งสองกองกำลังนะครับก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในการปะทะในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามครับก็มีการรายงานนะครับว่าทหารของซีเรียหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บนะครับจากกระสุนปืนใหญ่ของตุรกี โดยตัวนี้นะครับเป็นแหล่งข่าวของชาวเคิร์ดโดยแหล่งข่าวของ เอส เอ็น เอ นะครับได้กล่าวเมื่อช่วงต้นของวันนี้ว่าการที่พวกเขาเนี่ยโจมตีอินดิซานเป็นปฏิบัติการทางทหารที่ถูกจำกัด ซึ่งดูเหมือนว่ากองกำลัง เอส เอ็น เอ นะครับจะไม่สามารถบุกยึดเขตพื้นที่ของกองกำลังชาวเคิร์ดได้ และคาดว่ากองกำลังชาวเคิร์ดนะครับจะมีการเสริมกำลังในเขตเมืองลักกาทางตอนเหนืออีก เนื่องจากว่ามีภัยคุกคามของตุรกีเพิ่มมากขึ้น นี่ก็เป็นข่าวสั้นๆมานำเสนอนะครับว่ากองกำลัง เอส เอ็น เอ หรือว่ากองกำลังแห่งชาติซีเรียที่ได้รับการสนับสนุนจากตุรกีเนี่ยได้ทำการโจมตีนะครับเมืองอินอิสาจากกองกำลังชาวเคิร์ดแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่รับผลสำเร็จ ซึ่งสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนั้นเราคอยอัปเดตไปเรื่อยๆหากท่านผู้ชมนะครับความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ